ลาลาลา เฮ้ยเพื่อน วันนี้ไปหาบักส้มกันไหม ไป ไป แล้วคุณอยู่ไหน อ๋อ หัวแตก โอเค อ่ะ ถึงที่บ้าน นายส้มไง นายส้ม ไม่ หวัดดี วันนี้ใช้ทำสิ่งประดิษฐ์ด้วย แต่ ไป ขึ้นมา ขึ้นมา อย่าไปเหยียบผมนะ อะไรเนาะ
คิว หยุดเล่นอันนี้ ออกจากเกม
ไอ้ ไป ไป เอ้ย ขยับ ไป ไป ยัง ไปกันเลย ไป ที่นี่ที่ไหนวะ จริงด้วย จริงด้วย แล้วเครื่องนี้นะ ชิบหายแล้ว
เย็น นมเย็น
ปัก ปัก ส้ม ไอ้แก แก แก แต่เพื่อนมีนะ เพราะว่าเนี่ยผมอะ เองอะไรผิด เองทำเครื่องประดิษฐ์พลาด แกแหละได้ตัว
กินได้บ่
เออ ไอ้เพื่อน โอ้ ชิต โฆษณาดิ เดี๋ยวนะ กูขอโทษนะ บักส้ม เดี๋ยวกูไปทำหนูส้มใหม่ ไอ้เกมส้ม ไอ้ เป็ด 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 อะไร ไหน เออ ไอ้เพื่อนเลว นายทำข้าตาย เดี๋ยวฉันจะไปตกนรกแล้วนะ นั่นมันวิญญาณบักส้มนี่หว่า ช่างแม่ง เฮ้ย เสียงอะไรที่ฟังวะ เฮ้ย เราต้องไปช่วยมัน ได้เลย ฉันมีสิ่งประดิษฐ์ คืออะไรอ่ะ ยืดหยุ่น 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 เร็วเร็วเร็ว ไป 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 รอด้วย เสียงก็ดังเกิน เฮ้ย นายชื่ออะไร ฉันชื่อบักส้มโอ
จริงๆ
จะมีเครื่องประดิษฐ์ที่จะพาพวกเรากลับไปได้ นายคิดว่ามันจะใช้ได้จริงเหรอ เออ น่าจะนะ คิดได้นะว่ามันจะไปได้ ไปได้สิ 10 นาทีผ่านไป เย้ เรารอดแล้ว
มาเที่ยว
ใช่
เที่ยวเนาะ
โอ้ย โฆษณาอีกแล้ว ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวทำ EP 2